อาคารกิจกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดแสดงผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจากจังหวัดร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดรธานี นครพนม บุรีรัมย์ ชัยภูมิ มุกดาหาร หนองบัวลำพู สุรินทร์ มหาสารคาม ขอนแก่น นครราชสีมา อุบลราชธานี และสกลนคร รวม 30 กลุ่ม ซึ่งน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกมาพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติ วัตถุดิบเกิดจากเส้นใยและพืชพันธุ์ภายในชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งกลุ่มศิลปาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาทิกลุ่มผาศาสตร์ผ้าทอลายโบราณจังหวัดมหาสารคามจัดแสดงผ้าลายเกร็ดสิริสาเป็นงานผ้าเฉลิมฉลอง 160 ปีเมืองมหาสารคามนำสีจากหนังสือเทรนบุ๊กเพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบัน ผ้าไหมมัดหมี่จากกลุ่มไหมมีชัยจังหวัดชัยภูมิที่สร้างสรรค์ลวดลายผ้ามัดหมี่ดั้งเดิมผสมผสานลวดลายสร้างสรรค์จากสิ่งแวดล้อมธรรมชาติสัตว์เลี้ยงให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นใช้เทคนิคมัดหมี่200 ลำทอ2ตะกอ ชุดเครื่องแต่งกายจากขวดน้ำพลาสติกจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสิ่งทอเศรษฐกิจหมุนเวียนบ้านดงเรืองจังหวัดอุดรธานีที่ใช้นวัตกรรมอัพไซคลิ่งเข้ามาจัดการกับขยะพลาสติกในชุมชนพัฒนาเป็นเส้นใยทดแทนฝ้ายในชุมชนใช้สีย้อมธรรมชาติเรืองแสงผ้าลายยีนส์ย้อมครามเทคนิคทอ3ตะกอจากกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านคำประมงบ้านดอนกอยบ้านดงเสียวบ้านกุดจอกน้อยและบ้านกุดจิกจังหวัดสกลนครซึ่งอยู่ภายใต้โครงการดอยกอยโมเดลและเป็น Sustainable Village ที่ได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปจนถึงรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมชุมชนภูมิปัญญาด้านการทอผ้าการย้อมครามการใช้สีธรรมชาติมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยและมีความเป็นสากล ผ้าไหมอีรี่ทอลายขัดแทรกทอด้วยกี่โบราณเหยียบสองไม้เป็นการขลิบเส้นใยขึ้นแล้วแทรกด้วยรังไหมหรือเส้นไหมที่มีสีแตกต่างกันการสลับกระสวย3กระสวยในการเล่นลวดลายจากกลุ่มทอผ้าบ้านหนองย่าปล้องจังหวัดขอนแก่นโดยเส้นใยไหมอีรี่เป็นผ้าที่มีความนุ่มนวลใส่สบายกว่าผ้าไหมชนิดอื่นๆ โครงการจัดแสดงนิทรรศการและผลงานภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดอุดรธานีเป็นจุดดำเนินการที่ 1 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัดและเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมทั้งเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการในการจำหน่ายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนให้คนในชุมชนมีงานมีอาชีพมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดี